เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีเมษเลยนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตที่ผ่านมาของชาว ราศีเมษคือ7เหรียญ The Lover 1 ดาบ Temperance และก็ต่อมาด้วย 6 ดาบนั่นเอง มาดูกันที่ไพ่7เหรียญกันเลยนะของชาวราศีเมษนั่นเองในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษอาจารย์ก็เห็นได้ว่าเอ๊ะนะบางทีคุณชอบเป็นคนที่เก็บสะสมนะโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินหรือเงินทองหรือบางคนอาจจะแปรสภาพเงินสดไปเป็น ทรัพย์สินในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อาจารย์ก็ยังมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ชอบที่จะลงทุน นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบางคนอาจจะคิดว่าชาวราศีเมษเป็นคนใจร้อนแบบนี้จริงๆแล้วในเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บริหารจัดการเงินอยู่ค่อนข้างที่จะแบบเคร่งครัดหรือบางทีถ้าไม่อยากที่จะใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยคุณก็จะรัดเข็มขัดอยู่พอสมควรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่าชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบเขารักหรือว่าจริงใจกับคุณจริงๆคุณจะไม่ยอมเปิดใจง่ายๆเช่นเดียวกันนะเพราะว่าความรักของคุณคุณคิดว่า มันเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างหนึ่งมันเปรียบเสมือนเป็นเงินเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเก็บสะสมมาแล้ววันหนึ่งคุณจะมอบความรักความหวังดีนั้นมอบให้กับใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นจะต้องเห็นคุณค่าความรักของคุณเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ The Lover นะใบนี้ อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนอยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากไพ่ใบนี้ในอดีตที่ผ่านมาจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นฝ่ายมีเผื่อรักเผื่อเลือกหรือมีการคบหาดูใจกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อรักเผื่อเลือกนั่นเองนะค่อนข้างจะไปในทางที่เป็นรักสามเศร้าได้เช่นเดียวกันนะเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้เลิกกับคนนึงปุ๊บก็พร้อมที่จะ move on หรือมีคนใหม่ได้เลยนั่นเองนะคะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งความรักความสัมพันธ์บางทีอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งดาบสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะในอดีตคุณเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าจะได้ลงมือทำจนกว่าจะได้มีประสบการณ์ในสิ่งนั้นๆนะคุณถึงจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงนี่หว่าอย่างที่เขาบอกอย่างที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่หูเบาแล้วก็ฟังคนไปหมดอะไรไม่ใช่นะคุณต้องได้เป็นคนที่ลงมือทำต้องคือเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงถ้าคนอื่นจะมาบอกมายุยงให้คุณทำนั่นทำนี่ง่ายๆอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังเลยนะเพราะว่าชาวราศีเมษต้องเป็นคนที่ลงมือทำเป็นคนที่ได้ลองทำลองผิดลองถูกเองถึงจะเชื่อนั่นเองนะในเรื่องความรักเช่นเดียวกันก็ทำให้ชาวราศีเมษบางทีคนภายนอกอาจจะมองว่าเอ๊ะคุณสองคนดูไม่เหมาะสมกันนะดูคนนึงมีฐานะดีกว่าคนนึงคนนั้นเขาหน้าตาไม่ดีสู้คุณอะไรก็ว่ากันไปแต่คุณรบคำสบประมาทเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะด้วยการพิสูจน์ความรักนะคะที่คุณสองคนมีให้กันนะคะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาจนผู้คนเหล่านั้น ได้กระจ่างแจ้งในใจแล้วว่าเอ๊ะคุณสองคนนี้ก็เหมาะสมกันจริงๆนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าชาวราศีเมษนั้น บางทีอาจจะมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่หรือไม่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเพราะไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกการติดต่อสื่อสารนั่นนี่นะ หรือโลกออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยชาวราศีเมษก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่มีโลก2ใบอาจารย์บอกเลยชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะปวดหัวกังวลสับสนกังวลใจพอสมควรเลยแหละนะกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอยู่พอสมควรนะแต่ถ้าใครมีรักเดียวใจเดียวไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ของคุณแน่นอนค่ะ ต่อมา เป็นไพ่6ดาบ ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะปัญหาหลายๆอย่างคนเราแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่มีปัญหาที่แตกต่างกันไปใบนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนั้นก็มีปัญหาส่วนตัวปัญหาในเรื่องความรักปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆนานาแต่ว่าปัญหานั้นคุณยิ่งแก้คุณพยายามที่จะแก้ไขมันพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นมันยิ่ง เหมือนไม่มันไม่ได้หายไปไหนมันปัญหามันยังอยู่ที่เดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทางที่ดีไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าถ้าในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณปล่อยให้เวลานะคะเป็นตัวที่แบบคลี่คลายปัญหามันจะทำให้ทุกอย่างนั้นมีทางออกของเขาเองนะคะปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกคิดแบบนี้เลยก็แล้วกันแต่ไม่เป็นไรมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะคะจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันคงไม่ได้แล้วเนาะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะราศีเมถุนราศีธาตุลมนะคะ ต่อมาในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกคือไพ่ Justice 4 เหรียญ The Fool 1 เหรียญและก็ต่อมาด้วย King of Pentacles นั่นเองนะสำหรับไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีเมษนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าชาวราศีเมษนั้นนะคะบางทีคุณเป็นชาวธาตุไฟด้วยมีความใจร้อนด้วยแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลอยู่พอสมควรนะคุณมีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรักคนนี้คุณมีเหตุผลว่าทำไมถึงเลิกกับคนนั้นนะคือจริงๆแล้วลึกๆในใจชาวราศีเมษนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีเหตุผลนะไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นชาวธาตุไฟไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจะชอบเห็นอะไรที่มันแฟร์ๆนะคุณไม่ชอบที่จะไปเอาเปรียบคนรักหรือว่าไม่ชอบให้คนรักมาเอาเปรียบคุณคุณชอบความซื่อสัตย์เทิดทูนความรักเดียวใจเดียวจริงใจมากๆนะคะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะแล้วถ้าวันหนึ่งคุณมารู้ว่าคู่รักของคุณทรยศหักหลังหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่แฟร์กับฉันแล้วมันก็มีเหตุผลมากพอที่คุณที่จะเดินจากไปนั่นเองนะต่อมา เป็นไพ่สี่เหรียญในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษไพ่ใบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครยังคงโสดอยู่ฟังให้ดีนะ คนโสดชาวราศีเมษอาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนะแต่ฟังให้ดีๆคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวเลยแหละ เขาไม่รักใครจริงเขารักตัวเองมากที่สุด ดีไม่ดีเขามีคนคบคนคุยดีอยู่แล้วแล้วก็มาคบมาคุยกับคุณด้วยเป็นการกักความสัมพันธ์แล้วก็กักคุณเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ยอมปล่อยคุณไปทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนคบคนคุยอยู่แล้วด้วยความรักแบบนี้อาจารย์เรียกว่าความรักที่เป็นคนเห็นแก่ตัวมากกว่านั่นเองแล้วแถมตัวเองนั้นเป็นคนขี้หึงขี้หวงหวงไปทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของตัวเองนะคะแต่แล้วก็ไม่ยอมปล่อยใครสักคนไปเลยนะคนแบบนี้ดีไม่ดีเลิกกันไปแล้วยังตามหวงก้างยังตามเป็นประมาณว่าหมาหวงก้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ต่อมาเป็นไพ่เดอะฟลูนะชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันใบนี้โดยเฉพาะคนที่อายุยังน้อยๆอยู่นะคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตฉันต้องการความผจญภัยต้องการความเจ้าสำราญรักอิสระเสรีนะคะยังรักสนุกอยู่นะคะในช่วงนี้นะชาวราศีเมษอายุยังน้อยๆนี่นะคะยังไม่พร้อมที่จะไปผูกมัดยังไม่พร้อมที่จะไปลงหลักปักฐานกับใครนะคะถ้าเกิดว่ามีความรักช่วงอายุยังน้อยๆแล้วก็แฟนควบคุมหรือว่าแฟนที่จะพยายามที่จะทำให้คุณอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยอึดอัดตายเลยเนี่ยทำให้ชาวราศีเมษอาจจะคบหาดูใจกับคนคนนี้ได้ยากหน่อยนั่นเองนะคะนะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนหรือมีเงินก้อนนะบางคนถ้าเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสที่จะโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ถูกลอตเตอรี่บ้างแหละอาจจะถูกรางวัลอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าจากที่ดูจากตัวไพ่มันไม่มีไพ่ The Star หรือว่าไพ่ The Sun หรือว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยแสดงว่าเงินก้อนนี้มันอาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นแบบรางวัลที่1อะไรหรอกนะคะแต่ก็มีความโชคดีได้รับเงินก้อนอยู่บางคนได้เงินก้อนจากการที่คุณไปลงทุนได้กำไรมา ทำให้คุณพึงพอใจกับเงินก้อนนี้ด้วยซ้ำไปและอาจารย์ขอแจกแจงนิดนึงสำหรับเงินก้อนของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันเพราะว่าฐานเงินเดือนของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนั่นเองนะคะหรือบางคนมีโอกาสที่โชคดีที่คนรักนะคะให้ทรัพย์สินให้ของขวัญเป็น ของขวัญที่มีมูลค่าเลยแหละนะทองก็ทองแท้เพชรก็เพชรแท้เลยล่ะณจุดนี้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะถ้าเป็นไพ่ The Hierophant อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไพ่ที่ประมาณว่าเอ๊ะ มันทองปลอมทองเก๊ไปแต่ว่าไพ่ใบนี้ทองแท้แน่นอนต่อมานะคะ King of Pentacles ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงนะมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณหรือมีฐานะทางการเงิน เขานะคะอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของเขาเป็นเจ้าของกิจการเองนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินเป็นนักธุรกิจอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เข้าข่ายเช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ King of Pentacles นั่นเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าเขาพยายามที่จะ support เขาพยายามที่จะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะคะถ้าคุณอยู่ในร่องในรอยถ้าคุณเป็นคนที่แบบจริงใจกับเขาด้วยอะไรเงี้ยแสดงให้เขาเห็นถึงความจริงใจเขาก็พร้อมที่จะ support คุณเช่นเดียวกันสปอร์ตใจดีนะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้นะคือจริงๆแล้วถ้าคุณทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอาชีพเกี่ยวกับ อะไรสินเชื่อการเงินหรือธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วผู้ชายชาวราศีเมษจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะแล้วตัวเองนั้นได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวบริหารจัดการเงินหรือเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า มี power นะคะมีความเป็นผู้นำของครอบครัวได้ดูแลคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่ทำให้ผู้ชายชาวราศีเมษนั้นปลื้มนะคะมากๆได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณมีกำลังเงินกำลังทรัพย์มากพอคุณก็สามารถที่จะ support คนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีสำหรับไพ่ใบนี้สปอร์ตใจดีไม่แพ้กัน โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะ ราศีธาตุดินนะธาตุดินเยอะมากนะนี่ มีธาตุลมเข้ามาด้วยนิดนึงอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าราศีตุลก็มีเข้ามานั่นแหละนะ ต่อมา เป็นไพ่ในเดือนพฤษภาคมนะคะหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ในเดือนพฤษภาคม ของชาวราศีเมษนะคะ ใบแรก Queen of Cups เด็กถือเหรียญ10ถ้วย9เหรียญและก็ต่อมาด้วย8เหรียญนั่นเองนะคะไพ่เหรียญนี้ค่อนข้างเยอะนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษนั้นอาจารย์เห็นได้ว่าผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นนะคะบางทีมีความคาดหวังค่อนข้างเยอะนะคะคาดหวังว่าตัวเองทำหน้าที่เป็นแฟนที่ดีของเขาแล้วหรือยังทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีของลูกแล้วหรือยังทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีของ สามีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะคิดมากไปด้วยนะคะในช่วงนี้ผู้หญิงชาวราศีเมษก็อาจจะเกิดอาการแบบที่อาจารย์กล่าวมาแล้วได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อาจารย์อยากจะบอกผู้หญิงชาวราศีเมษว่าคุณทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะในหน้าที่ของคุณนะคะคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยนะคะอย่าคิดมากอย่ากังวลเพราะว่าในช่วงนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนิดนึงนะคะนี่คือคำแนะนำจากอาจารย์นั่นเองนะคะแล้วสำหรับคนโสดผู้หญิงชาวราศีเมษนะก็อย่าเพิ่งกังวลไปก่อนบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณกังวลเอาไว้นะคะบางทีคุณอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ คบกับคนนี้แล้วเราจะเป็นแฟนที่ดีกับเขาได้หรือไม่นะคะคบกับคนนี้แล้วมันจะมีอะไรที่แบบทำให้เขาไม่พอใจไหมอย่างเงี้ยอย่าไปคิดนะคะทำให้คุณนั้นเสียสุขภาพได้ง่ายๆนะต่อมาผู้ชายชาวราศีเมษใบนี้นะคือบอกให้รู้ว่าคุณจะชอบ ผู้หญิงที่ประมาณว่า มีความเรียบร้อยมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลครอบครัวให้คุณได้นะคะดูแลลูกดูแลคุณในฐานะสามีหรืออะไรก็ว่ากันไปนะแต่ในเรื่องของอารมณ์ของเธอช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำจาแล้วก็ความรู้สึกนะคะการพูดการจาของคุณควรที่จะพูดให้มีเหตุผลมากที่สุดอย่าใช้อารมณ์อันนี้อาจารย์เตือนก็แล้วกันนะคะนะแล้วบางทีนะบางคนอาจจะให้ภรรยาออกจากงานแล้วมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวมาดูแลบ้านมาดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยเธออาจจะเครียดเธออาจจะอยู่บ้านทั้งวันเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเธออาจจะคิดมากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังไงคุณก็ควรที่จะให้กำลังใจพูดจาให้กำลังใจนะคะไม่ควรพูดจาที่แบบไร้เหตุผลหรือใช้อารมณ์อันเนี้ยไม่ควรทำนะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นจะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะเป็นฝ่ายของชาวราศีเมษหรือฝ่ายคนรักของชาวราศีเมษก็ได้ที่จะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าเอ๊ะ เพิ่งรู้แล้วว่าความรักหรือคนคนนี้คือสิ่งที่มีค่านะฉันไม่อยากจะเสียคุณไปเลยนะในช่วงเวลาที่เราห่างกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยได้เรียนรู้แล้วว่าโอ้ชีวิตฉันขาดคุณไม่ได้นะผมขาดคุณไม่ได้ฉันขาดคุณไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งจะมารู้คุณค่าแล้วเห็นว่าสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นเป็นสิ่งที่มีค่านั่นเองนะจึงอยากที่จะกลับมาขอโอกาสนั่นเองนะ และอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเสริมนิดนึงในเรื่องของบุตรบริวารของชาวราศีเมษในช่วงนี้เขาเป็นเด็กที่รู้คุณค่าของเงินมากๆหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยซ้ำไปโตขึ้นเขาก็เป็นมีแบบว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะเขาเป็นโดยอัตโนมัติเลยนะเด็กคนนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เห็นว่า เขาเป็นเด็กที่แบบเหมือนเป็นเทพบุตรเทพธิดานะ คุณมีเขาแล้วชีวิตคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมาเติมเต็มมากยิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินด้วยนะ สอนแล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของการเงินของเขาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้เลยจะทำให้เขารู้คุณค่าของเงินและเขาก็จะมีความเป็นเขาเรียกอะไร นักบริหารจัดการเงินได้ดีในอนาคตต่อมาเป็นไพ่10ถ้วยนะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นภาพที่แบบ happy ending ครอบครัวอยู่ด้วยกันมีความสุขนั่นนี่นะนั่นหมายความว่าชาวราศีเมษบางคู่นะในตอนนี้มีการวางแผนร่วมกันนะคะที่จะ ร่วมนะคะ ทำอนาคตร่วมกันนะคะอาจจะเป็นการแต่งงานแล้วก็เป็นการมาเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างนะคะครอบครัวร่วมกันนะคะให้มีลูกให้มีหลานให้มีอะไรเป็นครอบครัวเป็นปึกแผ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นการวางแผนอนาคตร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันและสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะแต่งงานด้วยกันละเป็นสามีภรรยามีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นโมเมนต์ประมาณว่าจะหาเวลาให้กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดหยุดเสาร์อาทิตย์เหรอหรือว่าหยุดวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยหยุดยาวอะไรเงี้ยคุณก็จะ เอาเวลานั้นแหละมาให้กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดคือจริงๆแล้วคุณเป็นคนโฟกัสในเรื่องของครอบครัวมากๆนะในช่วงนี้นะเพราะคุณคิดว่าครอบครัวสำคัญและก็ต้องมาก่อนด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่9เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้คนโสดชาวราศีเมษฟังไพ่ใบนี้นะคะคือจริงๆแล้วคุณพอที่จะมีทรัพย์สินมีหน้าที่การงานดีพอมีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชาวราศีเมษนะรู้สึกว่าโอ้สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งมีเกียรติมีงานมีศักดิ์ศรีในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีความรักไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากมายนักแต่จริงๆแล้ว9เหรียญมันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมมันถึงจะเป็น10เหรียญนั่นหมายความว่ามันขาดในเรื่องของความรัก หมายความว่าสำหรับคนโสดชาวราศีเมษไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วลึกๆภายในใจของชาวราศีเมษก็ยังต้องการคนที่รักคนที่เข้าใจคนที่จริงใจกับคุณสักคนหนึ่งแหละนะคะยังไงมันต้องมีความคาดหวังแหละนะคะทุกคนนะคะจะต้องมีความรักไม่ว่าจะรักแบบแฟนรักแบบเพื่อนรักแบบครอบครัวความรักแบบใดก็ตามทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการความรักทั้งนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญใบนี้คุณมีความขยันขันแข็งดีอยู่แล้วนะในช่วงเดือนพฤษภาคมอันนี้อาจารย์ไม่เถียงเลยบางคนเนี่ยมีมากกว่า1งานด้วยซ้ำไปมีงานประจำแล้วก็มีงานอดิเรกที่สร้างรายได้ให้กับคุณด้วยอะไรบางคนมีงานหลักแล้วก็ทำ OT เพิ่มเข้ามาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจารย์เห็นว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากๆและเป็นคนที่มีฝีมือเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณนะอาจารย์อยากจะให้คุณนั้นหาสักอย่างหนึ่งคุณต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละในชีวิตคุณนะคะที่คุณถนัดที่เรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ของคุณนำสิ่งนั้นแหละออกมาทำเป็นอาชีพทำให้คุณมีความสุขนะคะกับการทำอาชีพแล้วก็สร้างรายได้สร้างเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดีบางคนใช้เลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินธาตุดินเยอะนะ ต่อมาเป็นไพ่สรุปนะ ให้กับชาวราศีเมษนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกว้าว The Sun Strength แล้วก็ต่อมาด้วย 6 ถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Sun ใครต่อใครก็อยากได้ไพ่ใบนี้ไพ่ที่แสดงถึงความมีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองการประสบความสำเร็จการที่มีความหวังแล้วก็จะสมหวังอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยใครๆก็อยากได้นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีเมษสิ่งใดที่คุณทำมาสิ่งใดที่คุณมีความคาดหวังหรือลงมือทำมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วอย่าเพิ่งยอมแพ้ไปซะก่อนนะคะอันนี้คือไพ่แบบสรุปในช่วงเดือนพฤษภาคมให้กับชาวราศีเมษเลยบางคนอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียงผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาหรือตรงกันข้ามอาจจะเป็นชาวราศีเมษเองที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงเองก็ได้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของโลกออนไลน์นะคะอาจจะเป็น TikToker YouTuber Influencer อะไรอย่างเงี้ยมีแฟนเพจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นชื่อเสียงทางโลกออนไลน์ได้เหมือนกันนะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากเงินในอากาศอะไรก็ว่ากันไป ต่อมาเป็นไพ่สเต็งใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีเมษช่วงนี้นะคุณจะเป็นผู้หญิงที่ประมาณว่า working woman นะ มีความเก่งทำงานก็เก่งดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งงานอะไรผู้ชายทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันไม่ง้อผู้ชายหรอกอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้บางทีผู้หญิงชาวราศีเมษยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะเพราะว่าคุณเก่งไปซะทุกอย่างทำอะไรดูแลตัวเองได้หมดนะบางทีผู้ชายนะต้องการมุมที่ผู้หญิงมีความอ่อนโยนบ้างอ่อนแอบ้างให้เขาได้ protect ให้เขาได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามุมกลับกันผู้หญิงชาวราศีเมษเป็น working woman สามารถดูแลตัวเองได้นั่นนี่แล้วก็ไม่ง้อผู้ชายด้วยจึงทำให้คุณยังคงโสดอยู่นั่นเองนะนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆอีกอย่างหนึ่งหรือไม่นะแล้วสำหรับผู้หญิงชาวราศีเมษคนใดที่มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นประมาณว่ามีความประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมษนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความใจร้อนมากๆนะไม่ว่าจะในเรื่องของบางทีอาจจะ ใจร้อนโกรธง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในเรื่องของการที่คุณมีความเกรงใจให้กับคนที่คุณรักคุณเป็นคนรักที่โรแมนติกคนหนึ่งเลยนะสำหรับผู้ชายชาวราศีเมษนะคะคุณให้เกียรติหรือรู้สึกว่าใช้คำว่าเกรงใจดีกว่าไม่ใช้คำว่ากลัวนะคะเพราะว่าไพ่บางทีใบนี้ใครๆก็อ่านว่าเอ๊ะกลัวเมียกลัวแฟนอะไรเงี้ยอาจารย์ขอใช้คำว่าเกรงใจดีกว่านะมันดูสุภาพมันดูเรียบร้อยดีนะเกรงใจภรรยาเกรงใจแฟนนะคะคือเธอมีความแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนมีความประนีประนอมนะคะนี่แหละอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผู้ชายชาวราศีเมษนั้นมีความเกรงใจหรือไม่นั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่6ถ้วยเป็นความรักต่างวัยชาวราศีเมษอาจจะคบกับคนที่แบบอายุน้อยกว่าตัวเองหรืออายุมากกว่าตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากๆส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมษจะไม่ชอบแบบคนอายุไล่เลี่ยกันสักเท่าใดนักนะคะ70% จะเป็นประมาณว่าอายุค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะนั่นเองนะแต่อายุแตกต่างกันมันไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักของชาวราศีเมษเลยนะเพราะมีความรักความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นภาพที่น่ารักมากๆเห็นไหมคะสำหรับไพ่6ถ้วยใบนี้นะคะนี่ก็ประมาณว่าบางคนนะ อาจจะรู้จักกันมาสักระยะเวลาหนึ่งเป็นรุ่นพี่ในมหาลัยเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนตั้งนานแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กันในระยะหลังแล้วก็กลายมาเป็นคนรักหรือแฟนกันในที่สุดก็ได้เช่นเดียวกันโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ